EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
Forward Your Challenge นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังกับ list เพลงของเรา playlist นะคะกับ CIMB ที่เราเริ่มต้นค่ะกับสลักจิตนะคะ แล้วก็ต่อกันที่อยากเป็นคนสำคัญของเธอ No Makeup คีใจนะคะเอ็นดูนะแหลมสยาเตรียมตัวเข้าด้อมนะคะ ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ต้องแหลมสยานะ แล้วก็ต่อกันที่ Get Like Me นะคะ ปิดท้ายที่อ้อก่อนหน้านั้นยกมือขึ้น Get Like Me แล้วก็ฟังค่ะ บ่าย 3 โมงกับอีก 34 นาทีของวันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนที่เรียกได้ว่า ถ้าสังเกตตามท้องถนนเราจะเห็นรถจำนวนค่อนข้างเยอะขึ้น เพราะวันนี้วันศุกร์เงินเดือนออก แล้วฝนเบากว่าที่คิดเกี่ยวไหม
น่าจะนะเพราะว่า
น่าจะเกี่ยว เพราะว่าเราเตรียมตัวกันตั้งแต่คืนวันพุธ
อืม ถูกต้อง ต้อง
ถึงขั้นว่าพฤหัสอาจจะไม่ทำงานหรือจะ
อือฮึ
work from home กันใช่ไหมคะ ตั้งแต่คืน 28 เข้า 29 อ่ะถูกปะ
ครับ ถูก
เราก็เตรียมตัวกันมาแบบนั้นนะคะ แต่คราวนี้ก็เป็นห่วงทางต่างจังหวัดว่า
ใช่
น้ำที่ขึ้นมาเรื่อยๆ จะเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้ใกล้แม่น้ำประชาชนคนไหนนะคะ แน่นอนค่ะทยอยทยอยช่วยอะไรกันได้ก็คงจะต้องทำแต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าฝนก็อาจจะตกอีกในเย็นนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นยังต้องระมัดระวัง เพราะว่า มันเหมือนเราขาดสุขเงินเดือนออกกันมาพักใหญ่แล้วอะ
ใช่ๆๆ
สุขเงินเดือนออกที่ไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง
เราขาดโมเมนต์นี้กันไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นเชื่อว่าศุกร์นี้ จะมีคนออกไปใช้ชีวิต
อือฮึ
ใช่ป่ะชีวิตมันต้องใช้ เมาไม่ขับนะจ๊ะบอกกันไว้ก่อน
ต้อง
เมาไม่ขับแล้วก็ต้องหาคนที่ไว้ใจได้ด้วย ที่จะขับให้คือหนึ่งคนขับก็ต้องไม่เมาสองต้องเป็นเพื่อนที่เราไว้ใจที่แบบ จะไม่ใช่สุดท้ายแล้วเป็นเพื่อนแล้วมาลวนลามอ่ะ
อืม
ชุลมุนอะเอาจริงเดี๋ยวนี้มันก็ต้องดูกันให้ดีๆป่ะพี่โกคุณผู้ฟัง
อืม ต้องครับ
ไปเที่ยวแล้วอ่ะอย่ามันไปเพื่อความสนุกอ่ะอย่าต้องกลับมาด้วยความเศร้าพกของไปให้น้อยที่สุดคุณผู้ฟัง เพราะว่าอะไร เอาพูดตรงๆสติไม่ค่อยครบหรอก พอมันเปลี่ยนแล้วอะเนาะ
ใช่
มันมีน้ำอมตะ <laughs> น้ำที่มันเปลี่ยนนิสัย
ถูกๆ อืม
จากคนพูดไม่เก่ง พูดเก่งตัวดีดขึ้นมาก็เยอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะก็ ดูแลตัวเองกันให้มากๆก็แล้วกันนะคะ เมื่อกี้นั่งไล่เปิดเพลง ตอนถึงเพลง No Makeup อะ เราว่ามันเป็นเพลงที่เขียนได้ดีเลยนะ จริง ๆ เพลงทุกเพลงมันมีเสน่ห์ของตัวมันเองอยู่แล้วอะแต่ No Makeup เขาก็จะแบบมีท่อนหนึ่งอะพี่กวางคุณผู้ฟัง
จะไม่ต้องกลัวไปหรอกที่รักเธอ hot as fuck อยู่แล้ว เธออย่าไปคิดอะไรให้มากมาย
จริง ๆ มันก็คือแบบ ท่อนที่มันบอกว่าแบบ ก็เป็นแบบเป็นอย่างที่เป็นอะ
อืม
ที่เราสวยอะมันไม่ใช่สวยเพราะเมคอัพอะ
อืม
ถ้ามีใครสักคนบอกเราว่าสิ่งที่เราเป็นอะ มันคือเสน่ห์ของเราอะ เราควรจะภูมิใจนะ ไอ้สวยแล้วเพราะแต่งเนี่ยฉันก็ภูมิใจใครก็อยากเป็นคนสวยอะผู้หญิง
อืมถูก
แต่ไม่ได้ต้องสวยเหมือนใครนะ
อือฮึ
เราเชื่อว่าผู้หญิงอะสวยได้ด้วยการเป็นตัวเอง
ครับ
แต่เวลาเราบอกว่าชมคนนั้นคนนี้สวยอาจจะเป็นจริตที่เราชอบหน้าสไตล์นี้
อืม
ชอบการแต่งหน้าแบบนี้แต่ไม่ได้แปลว่าเราอยากเป็นคนนี้นะเราก็อยากเป็นเราแบบที่เป็นเราป่ะ
อือฮึใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราได้แบบมีใครสักคนชื่นชมและเห็นความสวย ความมีเสน่ห์ของเราจากข้างในเนี่ย มันโคตรดีต้องใช้คำนี้และที่สำคัญก่อนจะให้คนอื่นเห็นเราต้องเชื่อตัวเองด้วยนะคุณผู้ฟัง
จริง
เราต้องเชื่อตัวเราว่า เราอะข้างในเรามีดีอะไรป่ะ
ใช่
รวมไปถึงข้างนอกด้วยนะงั้นถ้าถามคุณผู้ฟังถามพี่กวง
ครับ
คุณคิดว่าเสน่ห์เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องให้คนอื่นบอกหรือเราพูดเองได้เราคิดว่าเสน่ห์ของเราคืออะไรก็คือข้อเด่น จุดเด่นใช่ไหม
ใช่
เสน่ห์คือจุดเด่นป่ะ ใช่ไหมจุดเด่นเนี่ยเราพูดเราก็ต้องรู้บ้างเบาๆป่ะหรือส่วนใหญ่มีคนเคยบอกว่า ข้อนี้ของเราโดดเด่น แทบจะเป็นแบบ ประจำตัวเรา signature หรอหรือเป็นอะไรเสน่ห์ของเราคือข้อนี้หรอ อ่ะนึกออกไหมข้อที่โดดเด่นของเราอ่ะคุณคิดว่าตัวคุณ
อืม
มีความแบบโอ้โหแบบมันโดดเด่นออกมาน่ามองหรือมันใช่หรือแบบมีแต่คนบอกว่าข้อนี้ของคุณมันโดดเด่นและดีเหลือเกิน มันมีอะไรบ้างแบบสักข้อหนึ่งอ่ะพี่กวงว่าตัวเองมีข้อที่โดดเด่นเป็น
นึกไม่ออก
อ้าว มันต้องมีคนบอกบ้างอ่ะแต่เราก็ต้องรู้ตัวว่าข้อไหนที่เราโดดเด่น
<laughs>
คือเป็นคนที่รับฟัง หรือเป็นคนที่แบบตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือข้อเด่นคงไม่ใช่อารมณ์ร้อนเหมือนเราอ่ะนั่นข้อด้อย
อืมอ้าวไม่ใช่
<laughs> ใช่ป่ะเรามีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความเข้าใจว่าเนาะ เรามีเสน่ห์สักข้อหนึ่งอ่ะมันทำให้ชวนมองนะแต่ว่าวันๆเนี้ยที่เรารู้สึกว่าแต่ละคนมีเสน่ห์เพราะอะไรมันมีความน่ามองใช่ป่ะพี่กวง
ครับ
เมื่อเขาได้ทำอะไรเต็มที่ป่ะ
อืม
เมื่อเราได้ทำอะไรเต็มที่และความข้างในมันออกอ่ะอันนี้แล้วมันไม่ใช่เป็นเฉพาะคนนะสิ่งมีชีวิตสิ่งอื่นอ่ะเห็นป่ะน้องแมวน้องอะไรของเรามันจะมีเสน่ห์ป่ะ
ถูกครับ
เพราะมันจะมีแววตาป่ะ หรือวิธีบางอย่างขี้อ้อนอย่างนี้ป่ะเสน่ห์ของนางบางตัวก็ขี้อ้อนแมวเหมือนกันแต่บางตัวไม่ขี้อ้อนนะแต่เสน่ห์ของมันคือความขี้งอนก็มีป่ะ
อืม
แต่คนอย่ามาขี้งอนแล้วเป็นเสน่ห์นะอันนั้นไม่ใช่แต่แมวงอนแล้วเป็นเสน่ห์นั่นโอเคใช่ป่ะ
อืม อืม ครับใช่ครับ
แล้วเราอะไปตามน้องหมาอยู่คนนึง <laughs> น้องหมาตัวนึงเขาชื่อขึ้นช่าย
อืม อืม
เขามีอยู่สองขาหน้า
อือฮึ
พวกเคยเห็นป่ะและสองขาหลังเขาถูกตัดตั้งแต่เขาแบบเบบีเลยเพราะเหมือนแบบมีการไปทับอะไม่ทันแม่คงไม่ทันดูอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ปรากฏว่า ความน่ารักคือเขามีสองขาหน้าแต่ตัวเขาดีดมากอ่ะเขาวิ่งเขาประคองตัวเองแล้วเขาทำทุกอย่างอ่ะสิ่งที่อ้อมเห็นเมื่อวันนี้อ้อมยังยิ้มอยู่เลยอ้อมดูเขาอ้อมรู้สึกว่า
อืม
คือเขาเกิดมาเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้เขาก็ เราไม่รู้ใจเขาอะนะแต่เราคิดว่าเขาคงรู้ตัวว่าเขาแตกต่าง
อือๆ อืม
เพราะเขาก็ต้องเห็นว่าคนอื่นอะมีสี่
อืม
ใช่ไหมแต่เขาอะมีสองแต่ในความแตกต่างพอเราโตมาแบบนั้นแล้วเรายอมรับมันได้เราใส่เต็มอะ
ครับ
วิ่งไม่แพ้ใครตะกุยไม่แพ้ใครข้ามสิ่งกีดขวาง
อืม
ใหม่ๆเขาก็ข้ามไม่ค่อยได้เพราะว่าสรีระและการสมดุลของเขามันอาจจะไม่ได้ใช่ป่ะ
อืมใช่ครับ
แต่พอวันหนึ่งเขาข้ามได้เรายิ้มอะ
อืม
ถามว่าเรารู้สึกถึงอะไรมันน่ารัก
อืม
เวลาคนเราเห็นใครสักคนทำอะไรเต็มที่หรือน้องแมวน้องหมาหรือสัตว์เลี้ยงของเราอะเขาทำเต็มศักยภาพสำหรับอ้อมอะนั่นคือเสน่ห์พี่ขวงว่าไหม
อืมจริงครับ
เนาะเมื่อไหร่ที่เราเต็มศักยภาพอะเสน่ห์ของเรามันก็จะเฉิดฉายเพราะฉะนั้นถามคุณผู้ฟังว่าคุณคิดว่าเสน่ห์ของคุณคืออะไร
อืม
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม SC Asset for Good Mornings และปรับพอร์ตสู้เงินเฟ้อกับ RMF SSF ใหม่จาก BBLAM
แม่เมื่อวันก่อนนะคะพุทโธพุทโธคุณเจนอายุ 22 กำลังเจอกับปัญหาท้องไม่พร้อมเลยเกิดความสงสัยว่าการทำแท้งก่อนกับการมีลูกออกมาแต่ไม่พร้อมจะตัดสินใจยังไงดีอายุครรภ์ตอนนี้3 สัปดาห์รู้สึกไม่พร้อมในทุกๆด้านเราก็ไม่มั่นใจในตัวผู้ชายที่คบด้วยเพราะคบได้ปีเดียวนะคะ มุมมองอย่างนี้เอาว่าน่าคุยกันจริงๆเพราะว่ากฎหมายนะราชกิจจาก็ออกมาแล้วสำหรับประเทศไทยถูกไหมคะ มันก็เป็นสิ่งที่สังคมเรามีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะ
อืม
บางคนอาจจะบอกว่ามันต้องแก้ต้นเหตุสิถ้าไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งไปสัมพันธ์ ก็ถ้าทำได้เป็นสิ่งดี
อาใช่ทฤษฎีอะมันเป็นอย่างงั้นอืม
ถ้าทำได้นะคะ
ใช่ครับ
เอาตั้งแต่โบราณโบราณเลยเขาบอกว่าห้ามมีปฏิสัมพันธ์กันถ้ายังไม่ได้
อืม อย่าชิงสุกก่อนห่ามอืม
ตกลงเป็นสามีภรรยาอย่าชิงสุกก่อนหาม ในความเป็นจริงไหนตอบว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไปปักตะไคร้กันเลยคือไม่ได้บอกว่ายุยงส่งเสริม
อืมใช่ครับ
มันมีทั้งอุดมคติ
อืม
กับภาพของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นสอนในการป้องกันไปก่อนหนึ่ง
ต้อง ถูกต้อง
การระดับไหนระดับพื้นฐานรากเลยอย่าพึ่งไม่รีบ
อืม
อันสองถ้ามีแล้วต้องป้องกันยังไงและการป้องกันอาจจะต้องสอนกันถึงขั้นว่ามันไม่ใช่ป้องกันเรื่องของการท้อง
อืม ใช่ครับ
อย่างเดียวจริงๆมันการโรค
อือฮึ
มันคือการปลอดภัยใน สุขภาพสุขอนามัยถูกไหมคะ
อือฮึถูกครับ
มันก็ต้องมองกันอย่างนั้นและ เมื่อถึงจุดหนึ่งมันคงไม่มีใครท้องเพื่อที่จะทำแท้งหรอกมั้ง
ไม่มีแล้ว
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยากจะให้มันเกิดเหตุใดๆใช่ป่ะล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือวันนั้นก็อาจจะตั้งใจก็ได้แต่ตั้งใจเลยแหละเพราะว่าเขาอยากปักหลักกับใครสักคนหนึ่งแต่พอถึงวันหนึ่ง ชีวิตมันก็เปลี่ยนได้ป่ะ3 เดือน5 เดือนคนเปลี่ยนได้
จริง
เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ขอบเขตนี้มันกว้างอยู่พอสมควรเวลาเราได้ยินอะไรแบบนี้บางครั้งคงจะต้องอาศัยความถ้อยทีถ้อยอาศัยในการรับฟังกันด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ฟังเอาว่าเรื่องนี้น่าสนใจใครที่ พลาดไปนะคะไปย้อนหลังได้เลยกับพุทโธพุทโธ3 ทุ่มถึง5 ทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม SC Asset for Good Mornings บรรเทาอาการปวดด้วย Tylenol 500 ยาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ปรับพอร์ตสู้เงินเฟ้อกับ RMF SSF ใหม่จาก BBLAM ค่ะ